เรามาดูแนวโน้มราคาทองคำล่วงหน้าสัปดาห์ที่ 29 พฤษภาคมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 นะครับ แนวโน้มจะเป็นอย่างไร เทคนิคเล่นรอบทำกำไรกุญแจพลิกชีวิต KTS จะบอกอะไรกับเราบ้าง Key to Success จะบอกอะไรกับเราบ้าง เทคนิคนี้มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นด้วย Time Frame ราย 4 ชั่วโมง เราจะเห็นว่าแนวโน้ม Time Frame ราย 4 ชั่วโมงบอกให้รู้ว่า ตอนนี้ราคากำลังมีแนวโน้มของการกดตัวลงนะครับ แนวโน้มราย 4 ชั่วโมงกดตัวลงจาก High ที่ทำไว้นะครับที่ 1,985 เหรียญกดตัวลงมาในเวลานี้ มีการเด้งบ้างอะไรบ้างเป็นระยะระยะไปนะครับ แต่แนวโน้มหลักก็ยังคงกดตัวลง เราจะเห็นว่า อินดี้มีการ over และมีการดีดตัวกลับครับ การดีดตัวกลับนั้นเป็นการเด้งกลับเพื่อที่จะลงต่อหรือขึ้นต่อครับ ตรงนี้เป็นสัปดาห์หน้าที่จะต้องมาดูกันนะครับว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไร มันจะขึ้นต่อไหมการดีดตัวกลับของอินดี้ในครั้งนี้นะครับของ KTS แต่ถ้าเกิดไม่ใช่มันก็จะเป็นการลงต่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นคำถามที่เราจะฝากไปในสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าจะเด้งขึ้นต่อหรือจะย่อตัวลง แนวโน้มหลักของราย 4 ชั่วโมงยังบอกว่ายังลงอยู่นะครับตราบใดที่ยังไม่สามารถชนะแนวต้านได้นะครับ แนวต้านราย 4 ชั่วโมงก็จะอยู่ที่ 1,964 เหรียญกับ 1,985 ครับ 2 แนวนี้ 1,985 ก็คือแนวต้านด้านบนนะครับ 1,964 ก็คือแนวต้านตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น high 2 high นี้จึงมีความสำคัญสำหรับราย 4 ชั่วโมงสำหรับแนวโน้มการที่จะกลับตัวขึ้นนะครับ ถ้าชนะไม่ได้ก็ยังขึ้นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องรอดูในสัปดาห์หน้า เรามาดูกันต่อครับด้วย Time Frame ราย 1 ชั่วโมง ราย 1 ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง ราย 1 ชั่วโมงบอกให้เรารู้ว่าจาก low ที่ทำไว้ครับ 1,936 เหรียญนะครับ เป็นอย่างไรต่อไป จะขึ้นหรือจะลงต่อดูไปด้วยกันเลยครับ ตรงนี้ก็คือ 1,936 เหรียญนะครับ ที่ทำไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันพฤหัสครับ วันพฤหัสที่ผ่านมาได้ทำเอาไว้นะครับ 1,936 เหรียญ low ต่ำสุดที่ทิ้งตัวลงมานะครับ แล้วมีการดีดตัวขึ้น เราจะเห็นว่าดีดตัวขึ้นมา ก็มาดีดตัวขึ้นมาก็มาทำ high ไว้นะครับที่ 1,957 เหรียญนะครับ แล้วมีการย่อตัวลงมาในวันศุกร์มาทำ low ไว้ที่ ประมาณ 1,938 เหรียญนะครับ แล้วมีการดีดตัวขึ้นในเวลานี้นะครับ ตรงนี้จึงเป็นจุดที่น่าสนใจว่า เอ๊ะ แล้วมันจะอย่างไรต่อล่ะ ไอการดีดตัวขึ้น เจ้าการดีดตัวขึ้นแบบนี้เนี่ย มันเป็นเช่นไร มันจะต้องดูอย่างไรต่อไป สัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องมาดูกันนะครับ ตอนนี้รายชั่วโมงบอกกับเราว่า อินดี้ลงมาทำ low แล้วขึ้นไปทำ high แล้วตอนนี้กำลังย่อตัวลงอยู่นะครับอินดี้กำลังย่อตัวลงอยู่นะครับ เห็นภาพนะครับจากภาพจะเป็นลักษณะนี้นะครับและมีการเด้งขึ้นเด้งลงในช่วงโซนตรงนี้นะครับ ดังนั้นนี่คือการทิ้งคำถามให้กับเอเชียในวันจันทร์เลยนะครับวันจันทร์จะเป็นอย่างไรตอนเช้าหลายๆท่านสนใจมากว่าตอนเช้ามันจะขึ้นหรือมันจะลงมันดูอย่างไรกันแต่ว่ารายชั่วโมงก็จะยังไม่บอกตรงจุดนั้นนะครับถ้าจะดูว่าตอนเช้ามันจะเป็นอย่างไรเราต้องลงไปดูที่ time frame ที่ต่ำกว่าราย1ชั่วโมงครับซึ่งเดี๋ยวเราลงไปดูด้วยกันเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับด้วยรายชั่วโมงเราจะเห็นว่าแนวต้านของรายชั่วโมงอยู่ตรงไหนบ้างครับ นี่เลยครับแนวต้านรายชั่วโมงก็จะอยู่ที่ 1,964 เหรียญนะครับที่เป็นไฮที่ทำไว้ตรงนี้ก็คือ 1,964 แล้วก็เป็นไฮที่ทำไว้อีกอันหนึ่งครับตรงนี้ครับแนวต้านมี2แนวครับคือ 1,964 เหรียญกับ 1,957 เหรียญนะครับที่ไฮที่ทำไว้2ไฮนี้นะครับนี่คือแนวต้านในวันจันทร์ที่ทิ้งคำถามเอาไว้ครับส่วนแนวรับตอนนี้แนวรับก็จะอยู่ที่ 1,936 เหรียญนะครับนี่คือแนวรับสำหรับวันจันทร์ห้ามหลุดครับหลุดลงต่อเลยนะครับตรงนี้สำคัญครับนี่คือแนวรับแนวต้านสำหรับวันจันทร์ที่ราคาได้บอกเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอย่างไรครับตรงจุดนี้เราก็มาดูด้วยกันเลยครับถ้าหลุดโลนี่คือหมายถึงลงต่อนะครับหลุด 1,936 เหรียญคือลงต่อทะลุ57ถ้าทะลุ57ขึ้นต่อไปเจอกับ64นะครับทะลุ64ขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้น2แนวนี้จึงเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับในวันจันทร์นะ ต้องดูดีๆนะครับพิจารณาดีๆครับเทคนิครายชั่วโมงบอกแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ขึ้นนั่นก็จะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับสมาชิกทุกท่านนี่คือแนวโน้มในวันจันทร์นะครับวันจันทร์ว่าแบบนี้สำหรับราย time frame ราย1ชั่วโมงครับ เรียบร้อยนี่คือแนวโน้มที่ทิ้งไว้ในวันจันทร์แต่ราคาในวันจันทร์เนี่ยจะขึ้นหรือจะลงเราดูอย่างไร เราต้องไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับไปต่อเลยนะครับ ด้วย time frame ราย15 นาทีครับราย15 นาทีเราจะไปดูว่าแนวโน้มเช้าวันจันทร์จะเป็นเช่นไรกันแน่นะครับจะเห็นทันทีครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับนี่คือราย15 นาทีนะครับ โลที่ทำไว้คือ 1,938 เหรียญนะครับ นี่ก็คือโลนะครับ 1,938 เหรียญที่ทำไว้เมื่อวันศุกร์นะครับ แล้วหลังจากนั้นดีดตัวขึ้นมาทำไฮที่ตรงนี้ครับ ไฮอยู่ตรงนี้นะครับ 1,900 ไฮก็จะอยู่ที่ 1,947 เหรียญนะครับ ตีซะว่ามีทศนิยมด้วยก็อยู่ที่ 1,948 เหรียญนะครับ นี่คือไฮที่ทำไว้เมื่อวันศุกร์ล่าสุดเลยนะครับ ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลย ทิ้งคำถามไว้ตรงนี้เลยครับ แนวรับอยู่ที่ 1,938 ครับ นี่คือ 2 แนวมันคือแนวรับกับแนวต้านของ Time Frame ราย 15 นาทีที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับ แล้วอย่างไรต่อครับ การขึ้นมานี้เนี่ยแน่นอนครับ มันชนแนวต้านซึ่งเป็น Bollinger Band ก็ต้องมีการขึ้นมาชน Bollinger Band ลักษณะแบบนี้ครับ ขึ้นมาชนแนวต้าน Bollinger Band แล้วมีการย่อตัวลงในเวลานี้นะครับ นี่คือการย่อตัวลง พอย่อตัวลงมาได้นิดหน่อยเองครับ แล้วก็ตกปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์คำถามต่อไปว่าไอ้การย่อตัวลงนี้มันจะย่อได้เท่าไหร่ เราจะเห็นว่าแนวรับอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ แนวรับจะอยู่ที่ Bollinger Band ล่างซึ่งอยู่ที่ 1,943 เหรียญ ตรงนี้คือแนวรับนะครับของ Time Frame ในวันจันทร์ เพราะฉะนั้นวันจันทร์มีโอกาสที่ราคาเปิดตลาดมาจะทิ้งตัวลงไปที่ 1,943 เหรียญนะครับ แล้วค่อยดูต่อครับว่าการทิ้งตัวลงนี้จะเป็นอย่างไร จะดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะหลุดลงไปลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือวันจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มวันจันทร์จึงทายว่าจะมีการทิ้งตัวลงไปหาแนวรับที่ 1,943 เหรียญประมาณนี้ครับ 43 44 เหรียญนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ค่อยเลือกทางว่าหลังจากนั้นจะขึ้นหรือจะลงนะครับ จะเป็นกรณีที่ 1 หรือกรณีที่ 2 นะครับ แต่ที่แน่ๆคือวันจันทร์จะมีการทิ้งตัวลงก่อนนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ลักษณะก็คือมีการกลับตัวขึ้นมาเนาะวันจันทร์มันราคาขึ้นมาลักษณะนี้ใช่ไหมครับทำไฮไว้วันจันทร์คาดการว่าจะมีการทิ้งตัวลงก่อนนะครับ ก็คือจะทิ้งตัวลงแบบนี้ครับ ลงมาหาแนวรับนะครับ วันจันทร์คาดการว่าแบบนี้นะครับ ทิ้งลงมาหาแนวรับที่ 1,943 เหรียญตรงนี้นะครับ เป็น Bollinger Band ล่างเนาะแล้วค่อยเลือกทางว่าจะเป็นกรณีที่ 1 เด้งกลับขึ้นไป หรือจะลงต่อไปหาแนวรับข้างล่างที่ 1,938 เหรียญกันแน่ นี่ก็คือเช้าวันจันทร์ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ทำนายไว้อย่างนี้ครับ แล้วอินดี้ก็บอกให้รู้ว่ามันมีการย่อตัวลงนะครับ แต่การย่อตัวลงนั้นจะย่อตัวลงจริงๆ ใช่ไหมต้องรอดูกันวันจันทร์ครับ นี่ก็คือ แนวโน้มเช้าวันจันทร์ด้วย time frame ราย 15 นาทีนะครับ เราไปดูกันต่อครับแล้วแนวโน้มหลักเป็นอย่างไรเราไปดูกันต่อที่ time frame ราย day ราย day บอกอะไรกับเราบ้างครับเราก็ย่อกราฟเราจะเห็นว่า time frame ราย day เนี่ยหลังจากที่ทำ high เอาไว้นะครับ นี่คือแนวโน้มหลักนะครับตอนนี้แนวโน้มเป็นอย่างไรเราไปดูด้วยกันเลยครับหลังจากที่ทำ high เอาไว้ที่ 2,000 ตรงนี้นะครับ 2,000 กับ 81 เหรียญเนาะ81 เหรียญนะครับนี่คือ high นะครับที่ทำเอาไว้ สูงสุดของราคาทองคำในตอนนี้นะครับในตอนนี้แล้วก็หลังจากที่ขึ้นมาการขึ้นมานั้น นะครับราคาขึ้นมาเนาะราคาขึ้นมาเสร็จแล้วมีการทิ้งตัวลง การทิ้งตัวลงตอนนี้แนวโน้มจะลงไปได้เท่าไหร่บ้างเรามาดูไปด้วยกันเลยนะครับแนวโน้มจะลงไปได้เท่าไหร่บ้างมันจะลงไปได้แค่ไหนมันจะลงไปได้เท่าไหร่ตรงนี้เรามาหาไปด้วยกันเลยครับว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไร โอเคครับเมื่อเรารู้แบบนี้เราก็ย่อกราฟลงไปเลยครับย่อกราฟลงไปดูเลยครับว่าแนวโน้มเป็นเช่นไร สักครู่นะครับ ย่อกราฟลงไปดูเลยจากโลที่ทำไว้ครับ นี่คือโลที่ทำไว้นะครับของราคาทองคำเนาะ 1,914 เหรียญนะครับมันทำโลไว้ที่โทษครับ 1,614 เหรียญครับขอโทษด้วย 1,614 เหรียญคือโลที่ทำไว้แล้วไฮที่ทำไว้ก็คือ 2,000 กับ 81 เหรียญนะครับเราได้จุดหัวคลื่นจุดท้ายคลื่นเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้แบบนี้ปั้งเนาะ ได้เสร็จแล้วนะครับพอเราได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หาว่ามันจะทิ้งตัวลงไปได้เท่าไหร่นะครับใช่ไหมใช่เมื่อได้หาแล้วจะทิ้งตัวลงได้เท่าไหร่เราก็กางฟิโบนัชชีออกมาเลยครับฟิโบนัชชีเราก็จะเห็นว่าที่ 38.2% นะครับนี่ 38.2% ก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ นะครับ 38.2% ก็อยู่ที่ 1,903 เหรียญนะครับ 1,903 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเขียนได้ตัวเล็กเดี๋ยวเขียนอีกทีนะครับขออีกทีครับ 38.2% ครับแนวรับแรกอยู่ที่ 1,903 เหรียญนะครับ พอเราได้จุดหัวขึ้นจุดท้ายขึ้นเราก็กางฟิโบนัชชีออกมาเลยนะครับจุดที่2 50% 50% ก็จะอยู่ที่ 1,848 นะครับ 1,848 นี่คือการแนวโน้มของการย่อตัวลงด้วยฟิโบนัชชีนะครับ 1,948 แนวรับต่อไปคือ 61.8 61.8 จะอยู่ที่ 1,792 นะครับ 1,792 เหรียญ แล้วก็ 78.6 78.6 อยู่ 1,714 เหรียญนะครับ 1,714 เหรียญ แล้วก็ไปที่ 88.7 นะครับ 88.7 อยู่ที่ 1,667 นี่คือแนวรับจากฟิโบนัชชีทั้งหมดเลยนะครับ แล้วคาดการณ์ว่าแนวโน้มครั้งนี้น่าจะมีการย่อตัวที่ลงลึกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอดูนะครับ รอดูแนวโน้ม ต่างๆจากฟิโบนัชชีให้ดีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยคาดการณ์คร่าวๆนะครับ คาดการณ์คร่าวๆว่า อนาคตเนี่ยมีสิทธิ์ที่ราคาจะย่อตัวลงไปที่ 3 แนวนี้ครับ 61.8 78.6 แล้วก็ 88.7 ครับ 3 แนวนี้ครับต้องระวังดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกทุกท่านต้องรอดูแล้วนะครับว่าอ้าวมันจะเป็นอย่างไรกันแน่ล่ะ เพราะว่าแนวโน้มต่างๆเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ไกลนะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ 1,936 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นที่คุณยุทธบอกเนี่ยค่อนข้างเป็นแนวโน้มที่ไกลนะครับ 1,714 นะครับ ตรงนี้ 14 เหรียญเนาะ ค่อนข้างเป็นแนวโน้มในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตก็คืออนาคตนะครับ ยังต้องใช้เวลาเดินทางอีกพอสมควรนะครับ อาจจะต้องใช้เวลากันหลายสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็รอดูกันนะครับว่า 3 แนวนี้จะได้เห็นจริงๆไหมนะครับที่ 61.8 78.6 แล้วก็ 88.7 ครับ 1,792 1,714 1,667 3 แนวนี้ในอนาคตอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าจะได้เห็นจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันจะไม่มาก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ขอทำนายไว้ล่วงหน้าประมาณนี้นะครับ ซึ่งทำนายก็คือทำนายนะครับ อย่าไปเชื่อนะครับตราบใดที่ยังไม่เกิดต้องรอพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับ เทคนิคบอกแบบนั้นท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านนะครับ เทคนิค KTS บอกแบบนี้ แล้วท่าน จะตัดสินใจอย่างไร ขอให้โชคดีครับทุกๆท่านในสัปดาห์หน้าเอาใกล้ๆก่อนครับสัปดาห์หน้านะครับยังไม่ใช่3แนวนี้นะครับ3แนวนี้ยังอีกหลายสัปดาห์นะครับงั้นสัปดาห์หน้าแค่ลุ้น 1,903 เหรียญก่อน 38 จุด